หากเราคิดจะรักใครสักคนหนึ่งใจเย็นๆอย่าได้ใจร้อน กลับไปนั้นคิดให้ลึกให้ซึ้งให้ดีก่อนแล้วค่อยบอกรักออกไป ทำไมอย่างนั้นก็อาจจะต้องเสียใจเสียดายเวลา ให้มันเป็นไปตามสบายดีกว่า ค่อยๆเรียนรู้รักไป
คุณโอ้เสกสรรสวัสดีค่ะคุ้นๆมากเลยอ่ะ
สวัสดีครับผม เพลงนี้ทำให้น้องพลอย
อ๋อ
ร้องด้วยกันด้วยจริงๆแล้วฮะอยู่ในอัลบั้มน้องเขา
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
ใช่ฮะตอนนั้นเริ่มไปทำเบื้องหลังละ
อืมอ้าวกำลังจะถามพอดีเลยว่าหลังจากอัลบั้มที่สาม
ใช่ฮะ ครับ
ก็ไม่ได้เห็นผลงานชุดไหนๆออกมาอีกเลย
ใช่ก็เป็นเวลาจากนี้ก็4 ปีแล้ว
4 ปีแล้วเนาะ
แต่ว่าก็คือที่ไม่นั่นเพราะว่ายุ่งมาก
เหรอคะ
ไปทำเพลง เยอะมากก็เริ่มแบบเริ่มคิดว่า ในส่วนของศิลปินเราก็ทำตรงนี้เราก็มีความสุขกับการทำตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวก็คงทำออกมาเรื่อยๆเราต้องไปอีกขั้นหนึ่งมั้งคิดว่าจะอยากคือความใฝ่ฝันจริงเมื่อก่อนเนี่ยอยากเป็นโปรดิวเซอร์อยู่แล้ว
อ๋อ อืม
แล้วเราก็เริ่มทำเพลงคือก็ทำที่แกรมมี่นี่แหละ
อืมคือ
ทำให้ศิลปิน
หมายความว่าพอทำชุดสามของเราเสร็จแล้ว
ฮะ
เราก็เริ่มที่จะทำให้คนอื่นบ้างหรือว่าทำให้คนอื่นระหว่างชุดหนึ่งชุดสองก็ทำ
ใช่ ก็มี ระหว่างแต่ว่าน้อยตอนนั้นยังน้อยมากอย่างคำตอบจากพี่ชายเมื่อกี้ก็ทำตั้งแต่สมัยตอนเราอยู่อัลบั้ม2แหละ
อ๋อ อ๋อ
แต่ตอนนั้นกับคือเขา request มาให้ทำเราก็ไม่ได้กระโดดเข้าไปทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อื ม
ทำ
อืมถ้าทำให้คนอื่นกับทำให้เรานี่ต่างกันไหม
ใช่ฮะ ต่างกันนะทำให้คนอื่นมัน
ใช่ไหม เราเลยไม่รู้จักเขาหมดเลยตั้งใจกว่านะ
ตั้งใจ <laughs> กลัวเขาจะว่าเดี๋ยวทำให้เขาไม่ดีอะไรเงี้ย <laughs> ของเราก็ทำแบบเนี่ยก็พอตัวเองก็เลยไม่ได้สนใจจะทำงานตัวเองสักทีไงก็ตั้งใจทำให้คนอื่นทั้งนี้พอตัวเองก็บอก
อ๋ออู้ ตั้งใจมากกว่า อืม ตั้งใจทำให้ศิลปินหญิงมากกว่าศิลปินชายเปล่า
จริงๆอยากทำให้ศิลปินหญิงเขาว่า
เอ้ย
ไม่ใช่คือผมคือเป็นความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งนะคือเมื่อก่อนผมชอบศิลปินคนหนึ่งคือซาร่าแมคลักเล่น
อ๋อซาร่าอ่ะ
ชอบมากเป็นคนที่ก็เก่งมากแล้วก็เราคิดว่าถ้าเกิดเราอยากจะทำ ศิลปินเนี่ยเราอยากทำศิลปินผู้หญิงนะ
อืม
ทำแบบทำออกมาให้เป็นอย่างที่เราอยากให้เขาเป็นอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราชอบเขาอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืมแล้วมีคนไหนที่เราอยากทำเป็นพิเศษ
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้เดี๋ยวกันนะ ตอนนี้นึกชื่อศิลปินไม่ค่อยออก <laughs> ล่าสุดที่เพิ่งทำไปเนี่ยซึ่งก็ happy และมีความสุขมากก็คืองานของน้องกิ่งเดอะสตาร์
อ๋อ King the Star
เพราะน้องเขาจริงๆเขาเป็นคนร้องเพลงดีด้วยอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เขาเป็นคนมีความเป็นศิลปินสูงเวลาเราทำงานกับคนที่มีความเป็นศิลปินสูงมันทำงานแล้วมันเราก็อินอะ
ค่ะ
คือทำแล้วมันใช่
อืม
ทำแล้วมันมีความสุขทำแล้วมันไม่ต้องไป fake ทำแล้วไม่ต้องอะไรทุกอย่างง่ายหมด
อืมอืมอืมไม่ต้องไปปรุงไม่ต้องไปแต่งเขาเป็นคือหยิบจับได้เลย
เนี่ย ใช่ ใช่แล้วเราก็แค่ไปเติมไปทำในสิ่งที่
ค่ะ
สื่อให้เขาถ่ายทอดมาได้เป็น
อืม
ตัวเขาให้มากที่สุด
นี่อย่างคนแรกที่พอมาทำเบื้องหลังคนแรกที่คุณโอ้จับเลยคือใคร
คนแรกที่น่านทำ ตอนนั้นเป็นเพลง cover ซึ่งมีน่าจะมีเพลงของดาเอนโดฟิน
ดา
แล้วก็มีพี่มิ้นท์มารีวัน
อืม
นะฮะพี่ออสครีบูล
อ๋อ
พี่เบิร์ดก็ทำเพลง cover ให้เหมือนกันนะฮะ
ทำ cover ให้เขาศิลปินเองหรือว่าทำ cover ให้คนอื่นร้อง
ใช่ ทำให้เขาร้องฮะคือตอนยุคประมาณ2 ปีที่แล้วนี่แกรมมี่จะมีเพลง cover เยอะมาก
จะ cover เยอะเลยอืม
แล้วผมจะอยู่ในทีมที่ทำเพลงพวกนี้
อืม
เยอะหมดเลย เยอะมากฮะแบบถ้าบอกชื่อมาก็ลูกป้าลูกปัดพี่
หมดเลย
ปนัดดา คือเยอะจริง <laughs> เยอะแบบว่า
อ๋อ
ก็ทำมาเป็นเพราะตอนนั้นศิลปินทุกคนจะถูกจับมาทำเพลง cover หมดแล้วเราจะเป็นทีมที่ทำเราก็จะได้ทำนู่นทำนี่ปีนั้นก็จะทำเพลง
อืม อืม
cover เยอะแล้วก็
cover ของตัวเองทำไหม
เริ่ม ยังไม่ได้ทำเลยฮะ ยังก็ว่าจะทำก็มีโครงการจะทำก็ไม่ได้ทำสักที
<laughs> แล้วเอาเพลงอุ้ย ใจให้ไปมีคนมา cover ร้อง
อ๋อใช่ใช่ตอนนั้นก็มีของพี่นิโค
อืม
ก็ผมก็เป็นโปรดิวเซอร์อัลบั้มนั้นที่ทำเพลงของพี่ติ๊กฮะเพลง รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงที่มาทำเป็น cover
อ๋อ อ๋ออืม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 
เวอร์ชันที่อยู่ในอัลบั้มแล้วก็เวอร์ชันที่เปิดในโรงภาพยนตร์ ที่เป็นแบบมนๆหน่อยอันนั้น
อืม
ก็ผลที่ผมทำเหมือนกันแล้วก็อัลบั้มเต็มทั้งหมดนะฮะแล้วก็มีของพี่หนุ่ยนันทการ มีของ มันก็มีงานพวกงานเพลงโฆษณา
อืม
งานเพลงโฆษณานี่ก็ทำเรื่อยๆมีงานของ บริษัทนู้นบริษัทนี้อะไรอย่างเงี้ยครับบางคนอาจจะเคยฟังว่าผมมักจะร้องเองด้วยเวลาทำเพลงโฆษณา
เหรอ เหรอเช่นอะไรอ่ะ
แต่คนอาจจะคุ้นๆเสียง ก็มีเพลงของบุญถาวรทุกวันนี้ยังเปิดอยู่เลยผมทำให้เขาประมาณ4 ปีแล้ว
อ๋อบุญถาวรห้างบุญถาวรนี่เหรออ๋อ
ใช่ ทุกวันนี้ก็ยังเปิด
ที่ว่าเปิดอันใหญ่เบ้อเร่อเลยเนาะ
เข้าไปเดินนี่ก็จะเปิดได้ยินเสียงเพลงผมเขาใช้เพลงผมตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ก็จะคือก็แล้วก็มีอย่างพวกคอนโดอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ทุกวันนี้ก็ยังมีโฆษณาล่าสุดก็ยังมีทำให้เครื่องดื่มอะไรพวกนี้ฮะก็ทำเรื่อยๆเพราะว่า
อืม
มันเป็นอีกเรียกว่าอีกอาชีพหนึ่งของเราละ
อืมก็จะมีโจทย์อะไรมาให้เราต้องคิดตามโจทย์นะใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของการตอบโจทย์เลยจริงๆงานโฆษณานี่เป็นเรื่องนี้จริงๆทำศิลปินก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
อืมอืม มันก็จะต่างจากทำศิลปิน อืม
แต่สนุกทำศิลปินสนุกกว่าเพราะว่า
อืม
มันรู้สึกว่าเวลาเราปล่อยเพลงไปแล้วเราลุ้นแบบเขาเหมือนเราออกอัลบั้มเราเองเลยนะ
เออลุ้นเขาจะติดไหมเนี่ยคนจะชอบไหมอัลบั้มจะขายได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็เหมือนกับได้ฟังได้ทำงานตัวเองอยู่
อืม
ในอีกแบบหนึ่งอีกมุมหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม มีคนไหนที่อยากร่วมงานเป็นพิเศษหรือยังไม่ได้ร่วมงานด้วยเลยไหมคะ
เดี๋ยวนะฮะ มีเอ๊ะผมตอนนี้นึกไม่ออกอ่ะมีเยอะๆนักร้องร้องดีๆหลายๆคนนะ ตอนนั้นนะมีที่อยากนั่นนะตอนนั้น AF1 ที่มีวิทย์ใช่ไหมวิทย์
อืมวิทย์จีน
ที่นั่นอ่ะ
พัชชาเอ้ย
เออ
พัชชัย
นั่นอ่ะ ตอนที่ได้ที่วิทย์ที่หนึ่งแล้วก็ออฟที่สองเนี่ยผมว่าที่หนึ่งที่สองเนี่ยก็เอ้ยแบบเขาเป็นคนร้องเพลงดีก็อยากจะลองทำงานร่วมกับเขาเหมือนกันนั่นคือนานแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็มันนานแล้วถ้าตอนนี้นึกไม่ออกว่ามีใคร ตอนนี้ไม่ค่อยรู้จักนักร้องใหม่ๆเท่าไหร่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะอ๋อความจริงแล้วอย่าง น้องแก้ม
แก้มเดอะสตาร์
เออ ก็อยากจะลองดูเหมือนกันนะคือผมยัง เมืองไทยเนี่ยเพลงไทยนะยังไม่เคยเจอเพลงไทยที่มันร้องออกมาแบบ วิทนี่จริงๆอ่ะ
อ๋อเฮ้ย
คือมัน
เติมพลัง
คือเราไม่รู้เราจะทำได้หรือเปล่าแต่เราอยากทำเพลงแต่งเพลงที่ มันออกเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันเพลงที่คนส่วนใหญ่ฟังได้แล้วนักร้องก็ต้อง
อืม
support ได้จริงๆอะไรเงี้ย
อืม
เออซึ่งเราคิดว่า
ต้องได้พลังเสียงด้วยนะ
ใช่ไม่พลังเสียงอยากทำอะไรอย่างนั้น
อืม อืมค่ะ
เอออะไรเงี้ยฮะ
ค่ะแล้วเคยไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่เกี่ยวกับงานเพลงไหมคะ
งะ
ยังชอบเขียนเพลงทำอย่างอื่นไหมเขียน หนังสือเขียนอะไรอะเขียนบทเขียนอะไร
หนังสือก็เคยเขียนอยู่ช่วงหนึ่ง
อ่า
เขียนก็เขียนกับหนังสือดนตรีดีฮะ
อืม
ก็เล่าถึงนู่นถึงนี่ก็มีเคยเขียนให้นิตยสารรีซาวซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วนะฮะอีกพักเดียวเองแล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากก็มีแบบช่วยงานที่บ้านบ้าง
อืม
คุณแม่ก็จะทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอาง
อ๋อเหรอ
<laughs> เครื่องสำอาง
แต่งเพลงไหมแต่งเพลง
ซึ่งเราก็จะไปแต่เราจะเป็นพรีเซนเตอร์คงไม่ได้แน่นะ
มาให้เป็นพรีเซนเตอร์เหรอฮะ
<laughs> คงยังไม่รอด
คือสมมติว่าผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงเหรอหรือว่าผู้หญิงผู้ชาย
ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยฮะมันเป็นแบบไม่ใช่เป็นพวกเกี่ยวกับบำรุงผิว
อ๋อบำรุง
ใช่ไม่ได้เป็นตัวเสริมเป็นบำรุงผิวอะ
แล้วทำไมวันนี้ไม่เอามาล่ะอุ้ย
อ๋อโถแหมเดี๋ยว
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นโอ้โหแสดงชาติแท้เลยนะเนี่ย
<laughs> แต่เราก็ได้ก็ไปช่วยคุณแม่เขาทำก็ได้ช่วยนิดหน่อยจริงๆคุณแม่เขาเป็นนักธุรกิจเต็มตัวมากเขาเป็นคนทำธุรกิจตลอดก็
อืม อืม
จะเราไปช่วยแค่เท่าที่เราช่วยได้ช่วยในเรื่อง
ซึ่งตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
แต่ตอนนี้
ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้ว
ก็ดีขึ้นยังไม่ดีขึ้นที่สุดแต่ว่าดีขึ้นเรื่อยๆฮะ
อืม อืมแต่ก็ยังรักงานเพลงอยู่
ใช่ใช้เวลานาน โอ้ใช่
แล้วมีแววจะได้ฟังชุดที่สี่ไหมเนี่ย
มีฮะแน่นอนเดี๋ยววันนี้ถ้ายังไงไม่แน่อาจจะลองให้ฟังด้วย
ทำไปบ้างยัง เนาะ
ใช่ก็คงจะลักษณะเป็นเดี๋ยวนี้ออกเป็นซิงเกิลก่อนคงจะออกเป็นซิงเกิลนะแล้วเดี๋ยวค่อยจะรวมเป็นอัลบั้มอีกที
แต่นี่คือยังไม่ออกเลยใช่ไหมยังไม่มีเลย
ยังฮะก็คือว่าคือ plan ว่าเสร็จจริงๆก็ plan ว่าเสร็จงานน้องกิ่ง แล้วก็ล่าสุดนี้ก็เพิ่งเสร็จงานของบริษัท รุ่นพี่อิซูซุก็
อืม
ทำอัลบั้มให้เขาแล้วก็โปรเจกต์ตอนนี้ดันมีโปรเจกต์เข้ามาอีกงานหนึ่งก็เป็นงานของกระทรวงกลาโหมทำเพลงประกอบภาพยนตร์เกี่ยวกับในหลวง
อืม
ฮะอันนี้ก็ใช้ศิลปินมาทำกันเยอะเลยแต่ผมก็เป็นคนดูแล
อืมอืม
ก็เสร็จตรงนี้ก็คิดว่าจะเริ่มทำอัลบั้มตัวเองละ
อื
แต่ผมว่าเดี๋ยวต้องมีงานเข้ามาอีกแน่ๆแต่คงจะไม่รอให้งานว่างแล้วคงจะทำไปคู่กันแล้วฮะคือถ้าเรารอทำเบื้องหลังให้ว่างแล้วมาทำงานตัวเองก็ไม่ได้คงต้องทำคู่กันไป
มค่ะ อ๋อดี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 ก็ได้ทำเยอะๆอ่า แต่ว่าตอนนี้ก็คือมีอยู่บ้างแล้วสะสมไว้บ้างแล้วเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมา arrange มาอะไรอ่าโอเค
ใช่มีแต่งเก็บไว้ใช่แต่ก็ตอนนี้ก็ไม่แต่งเพลงเยอะเหมือนเมื่อก่อน พอเราเป็นโปรดิวเซอร์ปุ๊บเราเริ่มขี้เกียจใช้งาน
อื
<laughs> เริ่มว่าอ้าว
ม แจกจ่าย
ส่งแจกคนนู้นแต่งหมู่ซัวไปแต่งนี่อะไรเงี้ย
อา
แต่ว่าเดี๋ยวพอทำงานตัวเองต้องแต่งเองอยู่แล้วเพราะทุกคนจะรู้ว่า
อ่า
character เราสไตล์เราจะเป็นยังไง
แต่ส่วนใหญ่ก็แต่งเพลงรักเนอะใช่ไหมคะ
ใช่ก็เพลงรักเพลงรักแล้วก็เพลงให้กำลังใจก็จะมีเยอะ
อืม
ชอบเป็นคนชอบแบบเพลงที่มันให้กำลังชีวิตอ่ะ
อืมอืม
ว่าชีวิตผ่านอะไรลำบากมาเยอะก็
อืม
นึกอะไรพวกเนี้ย
นี่ฟังแล้วจะได้แบบว่าอึดอึดอึด่เอาละค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยถึงวันว่างวันสบายๆดูซิวันว่างทำอะไรบ้างคะ
<laughs> ใช ครับ อ่า
เดี๋ยวคุยกันพรุ่งนี้แล้วกัน
ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ